ไปหัดย่างมาแล้วสิแล่นใหม่
อืม
เรียนใหม่ทั้งไหน เมื่อถามแน่
คุณหมอหั่นเด้
อ๋อ
มึงเจอยังคุณหมอหล่อมากเลยนะ
หมอมีแต่คนหล่อๆนะมึง
อ๋อ โอ้ยอยาก
อืม
อุ้ย
เฮ้ย
รอกระยาได้กูก็บอกอยากมานอนอยู่แบบบางสีโอ้ยยัง
มึงอยากป่วยอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผูสุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะฮะเฮามาเยี่ยมนิรุยนะคะพี่น้อง มาเยี่ยมนิรุยนะคะ มาซื้อไผ่ แฟนเพิ่นนะคะซื้อเค้กมาให้นะคะ เดี๋ยวเขาสิไปสัมภาษณ์ นิรุยนะจ๊ะ นะคะสัมภาษณ์อดเหี่ยวชาแนลนะคะ พี่น้องเมื่อที่แรกน่ะมาแบบสดๆ เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์เพิ่น มาตอนนี้ เราอยู่กับ เพื่อนชายเพื่อนสาว happy birthday ย้อนหลังนะเพื่อนนะ อืมสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ อืม อยู่กับลูกสาวลูกสาวคอย
สวัสดีค่ะหรือยังลูก
สวัสดีค่ะหน่อย แต่ก่อนน่ะบ่บ่แม่นแต่ก่อนน่ะเป็นลูกสาวนี่ลุยเด้ซุมื้อนี้เป็นลูกสาวฉัน อืม แม่จูน แม่จูนเด้ ยุ้ยสวัสดีหน่อย
สวัสดีค่ะ
ได้มาหานะคะ ส่วนเมลี่มากับบ่มาเพิ่นเข้าไง
เอาคือสิบอยมูไอ้แก
สิเข้าไปคือกบแท้
มันบ่แม่นกบ
เป็นหยังซั่น
ขี้คันคากที่ว่าอยู่ในกระโปรงนั่นอีห่า
ว่าบาปหมู่
โจยาย
อืม
ยายแก่งูที่ละจุดยายแก่
แกงนะคะ เป็นแนวใดในอาการตอนนี้ยุ้ย
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะคะบ่ตายแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ฉันบ่ได้มาจักอาทิตย์ล่ะ
สองละมั้ง
สองตัวมาเทื่อแรกก็เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ก็นอนอยู่พู้น ฉันน่ะ นอนเดี๋ยวไปกินข้าวอยู่ห้องพู้นบุกห้องเธอพู้น
เขาบ่ให้มาเขา
บ่แม่นหมานะคะ ฉันสวยซุมื้อนี้ฉันสวย ตอนนี้น่ะนะนี่ลุยผอม นี่ลุยผอมกว่าจูนแล้วนะ ขากะเซาใหญ่กว่าเขาล่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งติล่ะ
มีบ่ล่ะ
ยกได้แล้วนะคะ เพิ่นนั่นคุณหมอให้นั่ง อ่า ย่างอ้อมเตียงบ่
พ่อบ่
ย่างอ้อมเตียง
ตีได้แล้ว
ฮะ
ตีได้แล้ว
โอ้ยอย่าเด้อ มึงคลิปอั่นดำนายามใดก็หัวยามนั้น สิไปเอาเขาลงบ่ ผลสุดท้ายเขาเอาเธอลงบ่ อืม
เอาไปใส่
เขาเจ้ามักคลิปนั่นนะคะ พี่น้อง บรรยากาศมันก็ มันก็ดีอยู่แต่บ่อยากให้มาอยู่แบบจั่งซี้สิได้เมือล่ะเนาะ
เขาเริ่มออกวะ เสียง เสียงไปนะ
เอ้า เอายานั่นยาฆ่าเชื้อออกแล้ว
เขามาเขาเป็นเวลา
เป็นเวลาเช้าแลงนะคะพี่น้อง เห็นหมู่ดีขึ้นก็ดีใจ
เอาเราบอมีนะ
นะคะ เออ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อ รอวันนั้นนะ รอวันที่เรากลับมาสามคนเพิ่นว่าจักสิมารออิหยังปานว่าสิถามหาอีเมลี่ อีเมลี่ปานว่าสิออกมาได้เนาะยุ้ยเนาะ นะคะพี่น้อง เบิ่ง พ่อกับลูกต้อม
ครับสวัสดีครับ
ต้อมคือรอแถววะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อมแบบหน้าใส
เอ้าไม่ได้ตามมากเนาะ
บ่
ต้องพอละ
เอานาริตามากข่อยกันนาริตามากคือกันเด้อพี่น้องมากจนหนวดขึ้นน่ะนะ
กูว่าใส่เด้อก็ใส่
มากแล้วโกนวันมากแล้วโกน ไม่ได้ตามมากเขาใส่แต่กิน
อาทิตย์ที่แล้วไปกินข้าวกับคุณพ่อคุณแม่อาทิตย์นี้มาดามจูนมาเยี่ยมเพื่อนสาวนะคะ
เดี๋ยวเขาจะไปซื้อตำบักหุ่งมากิน
อืมเดี๋ยวจักหน่อยสิได้กินข้าวกันนะคะพี่น้อง
โอ้แต่งง
ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ขอบคุณขอบคุณเงิน YouTube เด้อ
ขอบคุณเอฟซีถูกต้องถูกต้องแล้วขอบคุณ
ขอบ
เอฟ ซี
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่บอกว่า
ได้บาทเดียวเนี่ย
เฮ็ดให้ให้จูนมีมือนี้นะคะ
หมื่นหก
โอ้ย
อืม
เลิ
จูนมาจูนมาใจคลิปอยู่
ศ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์นิลุยก่อน เอฟ ซี บอกว่าไปแต่งหน้าให้นิลุยแน่อยากให้ฉันแต่งให้อยู่บ่
บ่
ฮะให้ฉันแต่งให้ได้ล่ะเขียนคิ้วเขียนเอยให้
บ่
สวัสดีค่ะ
โอ้บรรยากาศดีแต่เนาะเจจูน
เอา
มึงสวัสดีกูยังเนี่ย
เอาสวัสดีสวัสดีโอ๊ตเอา
เอา เราเล่นครับเราเล่น
อืมได้มาแล้วเฝ้าเจ้าเร็วๆเด้อเฝ้าเมื่อ
เซาแล้วไปหัดย่างมาแล้วสิแล่นใหม่
อืม
เรียนใหม่ทั้งไหนเมื่อถามแน่
คุณหมออั่นเด้
อ๋อ
มึงเจอยังคุณหมอหล่อมากเลยนะ
หมอไม่แต่คนหล่อๆนะมึง
อ๋อ โอ้ยอยาก
อืม
โอ้ย
เอ้ย
รอกะยาได้กูก็บอกอยากมานอนอยู่แบบบางสีโอ้ยยังบอบอเอาบออยากป่วยบอบออยากมาอืมสิมาเฮ็ดอีหยังสิมาป่วยอีหยังรอกะยาเด้อไปหาเรียนรอบนอกพุ่น
มึงอยากป่วยอยู่
เอานัดนัดเจอกันนะโรงพยาบาลตัว
บ่แม่นพูดถึงว่าหมอไม่แต่คนหล่อๆแต่ก็บ่อยากมาดอก
ถ้าแท็กซี่ขี่มาบางหันกันยังเสียวไปกับพี่ไหมโอ๊ย
โอ้ย
มาข้างก่อนกับเขาบ่ได้พี่น้องมาข้างนี้ได้เขาได้ได้พ่อหน้ากันแล้วนะครับพี่น้อง
ข้างก่อนก็ว่าได้ผัวแท็กซี่
โอ้ยยุยบึ้งพี่น้องขนาดมันนอนคาเตียงเอาถ้าขยอยอีเมลี่มานี่สิเป็นแนวใดเอา
อ่ะไม่ได้ไม่มาเหรอ
เมลี่เขาเป็นกบในกะลา
เอาเขาง่ายที่ช่วงนี้
อืมเปิดออกแล้วเขียนขากพึ่งอย่างอะนะโอ้
โอ้ยเว้าบาปหมู่
โอ้ย บาป
กูสูนสวนจังใดกระบอมาเอาจะเป็นอย่างจะเป็นอย่างเพิ่นมีผัว
เอ้ามีผัวติ
เฮ้ย
เมลี่มีผัว
โอ้ยของแม่น
อืมไปใส่กับไปน้ำผัวไปกินหมูกระทะกับไปน้ำผัว
อืมเขา
เมลี่นั่น
ตายแล้วตายแล้ว
คนสวยเนาะ
อืมตั้งแต่เฮ็ดจมูกมาใหม่นี่บ่เหินคือทั้งฟ้าพุ่นจมูกนั่นน่ะ
โอ้โอ้
นี่ยุยแพ้ซุมื้อนี้มันแพ้เมลี่อืมผัวข่อยเป็นผัวเพิ่น หาหัว
ผัวข้อยเป็นเมียเพิ่น
เบิ่งมันอันเบิ่งมันหลอกมันเป็นอันนี้ ผิวแห้งนะคะพี่น้อง
บ่ได้อาบน้ำ
บ่ได้อาบน้ำต้อมก็บ่อาบน้ำให้เมียบ่สู
เช็ดตัวซุมื้อ
บ่ได้เด้แผลเต็มอยู่เลย
เจ็ด อืม
มันก็บ่คืออาบน้ำเด้อสิ
มันก็บ่คืออาบน้ำมันล่ะแต่แขนก็น้อยลงกว่าตะกี้อยู่พี่น้องแขนน้อยลงโอ้ป่วย
กี้กี้
ป่วยดูๆเด้อนางเด้อ
บ่
ก็สิได้จ่อยแบบจั่งซี้ล่ะ
เอามึงว่ามึงอยากมาหาหมอมึงก็ป่วยติล่ะ
อ้าว โอ้บ่บ่รอส่ำใดกูก็บ่มาโรงบาลนี่กูเว้าอีหลีกูมาเยี่ยมมึงนี่ล่ะกูสิบ่มาจักเทื่อต่อให้รอล้นฟ้าก็อย่าฉันจะไม่ยอมมาบ่สาผมจะเทื่อสาได้อยู่บ่
ได้เขามาสา
อืมอืมนะคะพี่น้องนี่แหละนะคะเดี๋ยวมาเยี่ยมมาหยังค่ะแต่อาทิตย์นี้ก็จะไปกินข้าวกับพ่ออีกกับพ่อกับแม่อีกแล้วบอกว่าเราสิตึกปลาดุกวานลงในข้าวหนึ่งห้าวมามีแต่ปลาดุกปลาจระเม็ด
ปลาดุกหลายปลาดุกหลาย
กับโทรก็เรียกกันอันนั้นเนาะการ
อืม บ่แม่นสิไปเอาปลาเอาปลาจระเม็ดมาทอดสู่ฉันกินเฮ้ยมื้อนั้นอืมผักกะเดาก็มีแบบแซ่บอีแม่เฮ็ดใส่กันป่นใส่แมงดาแมงดาหน้าบ้านเราน่ะ
ก็เรียกเบิ่ง
ปลากระหวานเนาะ
เอ้ยที่แรกก็นึกว่ามันสิบ่อั่นบ่อั่นที่แรกนึกฉันนึกว่ามันขมอีพ่อว่าบ่ต้องลวกดอกเนาะก็เลยว่าพ่อลวกโลดนิดนึงแล้วก็ไปลวกมาให้บริการขายไข่เป็ดนำนะคะพี่น้องมื้อนั้นมาดามจุนก็ขายไข่เป็ดให้อีแม่นะคะได้สองร้อยสี่สิบ
อืม อืม
อืมไก่ก็ไปเบิ่งอยู่ไก่ก็จิกตีนคือเก่านั่นล่ะบ่น่าทาสีแดงไปเลยย่านยุยเยียนแอนก็ไปเบิ่งงัวออนซ่อนงัวทั้งผัวทั้งเมียน่ะออนซ่อนงัวนะคะเดี๋ยวเราจะได้เดี๋ยวนี่ลุยออกไปนี่ก็สิได้ขึ้นบ้านใหม่อีแม่ว่าสิได้ขึ้นออฟฟิศใหม่แล้วก็สิทำบุญเลี้ยงพระนำทำบุญเลี้ยงพระแล้วก็สิผูกขอต่อแขนเพิ่นนะคะพี่น้องเอิ้นขวัญเอิ้นหยังนั่นล่ะเว้าให้ฟังแหน่ว่าแนวใดตอนอันเทิร์นอันนั้นน่ะยุย
ตอนใด
แท็บเล็ตแท็บเล็ตขึ้นแตกเบิดเธอป่งออกบ่เธอคานออกบ่
ฉันเดินออกจากรถ
คือจังว่าอีแม่ว่าเธอเห็นงูเขียวมาซอยเธอบ่
บ่ฉันบ่ได้เห็นเอฟซีว่า เอฟซีฝัน
เอฟ ซี ฝันอืม เอฟ ซี ฝันมาเห็นงูเขียวแม่นบ่ก็สิพญานาคตัวเนาะเฮ้ยเนาะคนที่ไปสวดให้เพิ่นคนที่ไปสวดให้เฮาน่ะก็พญานาคองค์พญานาคเออนะคะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็สิได้กินข้าวนะคะขอขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุคนนะคะที่ติดตาม
โง่เก่งนะเสมอนะ
นะคะ อืมเก่งอีหลีแต่ก่อนก็บอกเก่งจังสิก็เก่งอ๋ออ้าวยุย
สอดปุ๊ดปุ๊ด
บ่แม่นกูว่าอิหยังติดผม
อ่า
ตอแหลมันเก่งอีหลีเอา
บ่แม่นกูว่าสิไปไปเฮ็ดจั่งซี้มึงหันมานะ
อ่า
เก่งป่วยอยู่ก็ดีเก่งมันเก่งอย่ามาซูมคักเด้อหนวดอีนวลยังมึงบ่มีหนวดมึงกูมากกูก็มีหนวดโอเคนะคะขอขอบคุณ
มึงเอาแม่เปลี่ยนที่ละ
อืมอืม
ไอ้
ขอขอบคุณ เอฟ ซี อุ้ย
ขี่ยอดมาเนี่ยละ
ตดออกแล้วมั้งอะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุภูสุขคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องจูนชาแนลแล้วก็ทีมงานของพวกเรานะคะของนิลุยชาแนลแล้วก็โอ๊ตยาวชาแนลนะคะถ้าบ่มี เอฟ ซี กับบ่มีเฮาในมือนี้นะคะถ้าพวกเฮาน้อยๆแต่หักโดนๆแบบยั่วๆนะคะ ไปแล้วนะคะพี่น้องที่กินข้าวไปแล้วเอา ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ